โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นน้องกระต่ายนะครับซึ่งเป็นกระต่ายที่เดินไวมากๆนะครับผมไวที่สุดในโลกเลยนะครับไม่มีกระต่ายตัวไหนที่ไวเท่ากับกระต่ายตัวนี้ของผมนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามันเวอร์ไว้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เรามาดูเซตที่เราจะใช้กันดีกว่านะครับก็จะมี perk แมงมุมนะครับผมเอาไว้เก็บ stack นะฮะซึ่งมันจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ากระต่ายเราเนี่ยเดิน สี่จุดสี่ เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับความเร็วนะครับผมมันจะได้ ห้าจุดศูนย์หก เมตรต่อวินาทีนะครับผมก็คือเร็วกว่า Trapper นั่นเองนะฮะผมจะใช้ add-on นี้ช่วยนะครับผมเป็น add-on สนับแข้งของทหารนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยเดินเร็วขึ้นเป็น สี่จุดหก เมตรต่อวินาทีนะครับหากเราไม่มีขวานอยู่ในมือนะผมก็เลยคิดว่างั้นเราเล่นกระต่ายสายเดินตีดีกว่าเพราะว่าเราใช้ขวานแดงครับผมก็คือโดนปุ๊บล้มทีเดียวเลยมันจะได้ง่ายต่อการไล่ล่านะครับแต่ว่าถ้าพลาดก็เราสามารถเดินตีได้เพราะเราเดินเร็วมากๆนั่นเองนะฮะซึ่งด่านที่จะเอาไปก็เป็นด่าน Auto Haven นะครับเพราะว่าเป็นด่านที่ไม้เนี่ยค่อนข้างมีระยะห่างกันครับแล้วก็จะไม่ค่อยมีหน้าต่างด้วยโอเคต่อไปก็จะเป็น perk กระสับกระส่ายนะครับก็คือคือเหมือนกับเราเดินเร็วจาก add-on เดินเร็วจาก perk ใช่ไหมครับเราก็ยังเดินเร็วจาก perk ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากเลยนะอันนี้เป็นเอ่อเงื้อมือเหล็กกล้านะครับก็คือเวลาที่เราอุ้มเซอร์บนหลังใช่ไหมครับจะทำให้เซอร์เนี่ยดิ้นยากขึ้นนะครับผมใช้เวลาในการดิ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับจะได้ combo กับ perk ต้องแสงดาราก็คือเวลาเราแบกเซอร์เนี่ยเซอร์ที่อยู่ในรอบๆบริเวณนะครับผมจะติดสถานะปลอดกำบังนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถแบกเซอร์คนนี้แล้วสามารถไล่เดินตีคนอื่นได้เลยเพราะว่ามันเร็วมากๆนะครับผมโอเคผมพูดมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงฮะมันจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยครับโอเคนะครับเรามาถึงด่านที่พำนักของอาชาลอฟนะครับโอเคเดี๋ยวอันดับแรกเราต้องไปตามหาเป้าหมายก่อนนะครับเพื่อเก็บแมงมุมนั่นเองนะอันน่ามีการเปิดประเด็นเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปหาเซอร์ก่อนดีกว่าคนนี้เป้าหมายหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเฮ้ยลุงบินใช่หรือเปล่าอ่าโอเคปล่อยไว้ก่อนอ่าโอเคได้มาหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอให้เขาตายใจไปก่อนนะเอ้ยอย่าเพิ่งพับดิเอาไล่ก่อนดิโอเคสองแตกละยังไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคปล่อยไว้ก่อนนะปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเออเรียบร้อยสามแตกโหเดินไวอยู่นะอย่าง Trapper โอเคเรามีขวานเดียวนะครับต้องใช้อย่างระมัดระวังนะฮะห้ามพลาดเลยเด็ดขาดอ่ายังไงสิยังไงสิยังไงสิ เรียบร้อย <laughs> เดินไปหนึ่ง <laughs> โคตรชั่วร้ายเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราพาแบบไปฝั่งนู้นด้วยโอ้โห โอ้โหโคตรไวทุกคน โอ้ดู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 โคตรไวอ่ะ เอายังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน นี่ <laughs> โคตรเท่อะทุกคนดูดิ <laughs> หลุดปะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยหลุดอืม เดี๋ยวเราเก็บขวานไหมไม่ต้องกลัว โอเคเฮ้ยเอาว่ะเซตนี้เอาว่ะ อย่างโหดอ่ะบอกเลย เรายังมีขวานอยู่นั่นเล่มหนึ่ง แมงมุมหมดแล้วนะครับผมต้องไปเก็บใหม่นะอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล ปรากฏตัวมาซะดีๆอันน่ะมีรอยเลือด มีรอยเลือดนะฮะ โอเค เอาหลอน เรียบร้อย <laughs> โอ้ย อย่างปั่นนะบอกเลย คือเดินไวมากจริงนะ <laughs> เดี๋ยวผมเก็บแล้วไปเดินไล่ดีกว่า <laughs> คือตอนนี้เรามีทั้งโนวันมีทั้งขวานแดงเอาเลย คือโคตรปั่น โอเคไปใกล้ดีกว่า เรียบร้อย อยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหน <laughs> เอ้ยทีตะกอน นี่ไปไหนล่ะใจเย็นก่อนดิเอ๊ะ คือเราปาเราสามารถปาขวานทิ้งแล้วก็ อันน่ะ เก็บไปมุมก่อน เออวิ่งไป เออ โอเคสองก็แตกละ เรียบร้อยเอาจริงๆนะการโจมตีพิเศษก็ทำให้เสียแมงมุมเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นว่าต้องตีนะเอาเป้าหมายลุงบิน เคเดินผ่านลมไปก่อน นี่โอ้โหวอลไทม์ เออไปทำงานละ ผมว่าแมงมุมก็เสียเวลานะฮะ คุณบินอยู่ไหนอะเดี๋ยวเก็บมุมก่อนเดี๋ยวค่อยตี เออหนึ่ง stack <laughs> หากินกับลุงบินปะ เออสองก็แตกละ เออสาม สามดิ สามเออ เดี๋ยวผมเก็บขวานนะครับแล้วก็ปาปาโดนใครก็ได้นะแล้วก็จับอุ้มไล่เลย เพราะว่าอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะยังไงสิ เอ้ยไม่โดนโอ้เสียงมุมด้วย จบแล้ว ยังไงสิคอเด็ด นั่งย่อไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเอ้ย โอเคเก็บก่อน โอเคขั้นสองละ พยายามอย่าปะเอ้าใจเย็นดิเพื่อน ผมไปเก็บใหม่ก็ได้นะ ตีแล้ว <laughs> เฮ้ยเจอลุงบินแล้ว ขอตัวไปเก็บมุมก่อนละกัน ออกมาเร็ว เออ เออโอ้โหลุงบินไม่ถอยเลย เออ <laughs> เอออย่างนั้นเลย โอเค ผมไปไล่คนนี้ก่อนนะ <laughs> แต่เครื่องมันเสร็จแล้วได้บอกเลย อ่าเจ๊พาร์คยังไงซิ ยังไงซิ ยังไงซิแล้วเจ๊พาร์คมานี่มา เรียบร้อยไปก่อน เฮ้ยผมเห็นมันลุงบินแล้วเมื่อกี้เนี่ยขอแบกสิ แมงมุมขั้นสอง แบกไปไล่ดิ <laughs> เร็ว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  เร็วมากอะ เฮ้ยเจอหลุมด้วย หรือผมตาถั่ววะเฮ้ยนี่ไงไอ้ ยังไงลุงบิน เออ <laughs> โอ้ยหาเกิน เฮ้ยถ้าเป็นตัว สี่จุดหก นี่จะไวขนาดไหนวะน่ะ เอ้ยแต่นี่ก็ สี่จุดหก นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมที่สองดีกว่าแหมเกมแรกก็มันแล้วผมบอกเลยเซตเนี่ย <laughs> โคตรปั่น โอเคครับผมเราอยู่ในด่านที่พำนักของอาซารอฟนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาเป้าหมายกันเหมือนเดิมเลยฮะเหมือนเมื่อกี้เลยโอเค เกิดฝั่งนี้เซอร์น่าจะอยู่ไหนวะอ่าอีกาบิน เฮ้ย เขาจุกเหรอ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเพื่อน ไม่ได้เลย โอ้โหเอ้ยไปแล้วเป้าหมายของเราไม่ใช่คนเมื่อกี้เลยนะ ให้เขาปั่นไปก่อนให้เขาได้ใจไปก่อน <laughs> โอ้โหเสร็จกันเร็วมาก ไกลแล้วกัน โดนไปก่อนเพื่อนเอาเป้าหมายซะด้วย <laughs> หลังจากนี้เราก็ทำการยกครับ สอง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอเคผมไม่ต้องนั่นแล้วนะผมไม่ต้องยกแล้วนะ ถ้าอยู่แถวนี้ก็ติดกำบังนะผมบอกเลย อ่า โดนไปก่อน <laughs> เอาดิวะ อ่าผมถือเดินไล่เลยกันนะ ผมถือเอาไว้เดินไล่เลย <laughs> อ่า มันจะหนีไปไหนพ้นละ <laughs> แมงมุมไม่ต้อง แมงมุมไม่ต้องบอกเลย แมงมุมไม่ต้อง อ้าวก็ไม่ทำงานหรอ แมงมุมไม่ต้อง <laughs> นี่ โอเคแขวนได้หมดนะ โอ้โห คือเจอตี้แฟมนี่คืออย่างเจ๋งอะบอกเลย แขวนเลยกัน นี่ แต่ตอนนี้เบิกเบิกเอ่อต้องแสงดาราก็ไม่ค่อยจำเป็นเลยนะครับ เพราะว่า เพื่อนเขาเจ็บกันหมดแล้ว โอเค ผมจะรอดูมีใครไปช่วยช่วยฝั่งนู้นหรือเปล่า ทำไมเพื่อน <laughs> เขาเรียกค่าเพื่อนทางอ้อม เออ ให้มันได้อย่างนี้ โอเค เก็บอีกสักขวานหนึ่ง น่าจะชุบเพื่อนกันอยู่ครับ น่าจะฮิวเพื่อนอยู่ ใช่ป่ะ เออ ใช่จริงด้วย <laughs> โอเค แล้วก็ฮิวกันต่อ เออ แอบไปก่อนเพื่อน มีคนอยู่ข้างหลังนี่คนหนึ่ง คือช่วยไม่ได้บอกเลยเกมเนี้ย easy แล้วมาบอกเลย เฮ้ย อ้อมหลังไม่ช่วยด้วย เดาไว้ <laughs> แตกอีกแล้ว อ่ะหรือว่าผมปล่อยเขาช่วยดีวะ ทันปะล่ะ ไม่ทันหรอก อะไรเพื่อน แตก <laughs> โอ้ย ปวดท้องเลยเนี่ยเฮ้ยผมแขวะผมผมผมพาเดินไล่เลยนะ ดูว่าจะเร็วแค่ไหน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องปล่อยเขา ผมจะเก็บแมงมุม อีกทีนึง หลุดละหลุดละเฮ้ย ไปปั่นตอนไหนน่ะ เออ ขอเก็บแมงมุมสาม stack หน่อยเพื่อน เออ อย่ายอมดิ ไม่สนุกดิ เฮ้ย เออ เอามาหนึ่ง stack ก่อน นี่หนึ่ง stack แล้ว เราขอสามเราขอสาม เฮ้ยฮิวแล้ว <laughs> อยู่คนเดียวแล้วเว้ย เอาว่ะ งานนี้สนุกแล้วฮะ เออ เออ อันนี้คนเจ็บอ่ะดิ อ่าเจอลุงบินแล้ว <laughs> อย่า ไปเร็ว เมก ไป โอ้โห เมกเขาไม่ไปอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยครับ โอเคนะครับ เราอยู่ในที่พำนักของอาซารอฟนะฮะ โอเค อันนั้นแน่ อะไรลุงวิน โอเค ไปก่อนหนึ่ง <laughs> คือ อันนี้เราเจอหนึ่งคนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหยิบลุงบินก่อน อันนี้ผมเก็บขวานไปก่อนนะ เพราะว่าจะได้แบบ จะได้แบบใช้งานเผื่อเผื่อ เพราะว่าเรายังไม่มีมุมไง เราเก็บเฉยๆ เผื่อใครอยู่ใกล้ๆเราจะได้เดินไปตีได้เลยนะ ตอนนี้ไม่จริงจังเท่าไหร่ หาตัวเซอร์ก่อน เครื่องไหนวะ มีเปล่า อ่า อยู่เครื่องนี้ เอาเดวิดคิง <laughs> เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เริ่มเกมมาก็สนุกแล้วฮะ โอ้ นี่มันเจ้าของ แมงมุมเรานี่หว่า โอเค เสียหนึ่งเครื่องครับ เราใช้เดวิดคิงเป็นเหยื่อล่อนะ เดี๋ยวถ้าเซอร์เข้ามาใกล้เดี๋ยวเราหยิบเดวิดคิงเลย ไม่น่าวะ เฟอร์มินอยู่ไหนวะ เฟอร์มิน ไม่ใช่โดนเฟอร์มินวะน่ะ นี่ <laughs> โดนไปอีกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมหยิบไปตีเฟอร์มินเลยครับ อยู่ฝั่งนั้นแหละผมว่านะอีกาบินเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ข้างหลังนี่ นี่ <laughs> ล้มอีกสักรอบเป็นไรไป <laughs> เดืออะไร <laughs> เอาดิ เอาดิ โอ้ยหลุดแล้ว <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรฮะ คือเราได้แขวนไป หนึ่งแขวนแล้วนะ สองแขวนแล้วนะตอนเนี้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อไปนู่นละ โอเค เดี๋ยวเก็บขวานแดงมาก่อน ตรงนี้โล่งอยู่นะ ช่วยยากอยู่ โอ้โห ไวอยู่นะ หลุดได้ยังไงอ่ะ ว่าไงสาวน้อย นี่สาวน้อย <laughs> โอเค ไม่ทำคอนเทนต์เลย ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเราตัดกำลังเซอร์ไปก่อนนะ จะได้ แบบเขาจะได้ไม่ต้องปั่นกันเยอะ โอเค เดี๋ยวขอกระทืบไปก่อน คุมโซน คุมโซน โอ้โห เสียไปหนึ่ง สองเครื่องแล้ว เอาเดวิดคิง ผมตีแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เปลืองขวาน เอ้ย แต่ว่าเขาเป็นเป้าหมายนี่หว่า งั้นปล่อยทิ้งไว้ก่อน เออ ไม่ดูอะไรเลย โอ้โห ไม่แม่นเลย ตีแล้วกัน โอเค ใครจะไปช่วยเดวิดคิง ผมไม่มีขวานตอนนี้ผมเดินเร็วมากครับทุกคน อ่าเจอเฟิงหมิน เอาเอา ยังไง <laughs> ยังไงนี่ยังไงนี่ ยังไงสิ หลุดนะหน้าผมโอเคได้เฟิงหมินมาแทน <laughs> โคตรปั่นนะวันเลย อ่า เอาไปไหนแล้ว นี่โดนไปอีกหนึ่งดอก <laughs> อะไรลุงบิน นี่ไง โอเคแมงมุมหน่อยเถอะแมงมุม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  โอเคได้มาหนึ่ง stack ละ ไม่บอกนะว่า Trapper จริงๆความเร็วมันก็ไม่ได้ตามเปอร์เซ็นต์หรอกครับเพราะว่าปกติเวลาอุ้มมันจะช้าลงใช่ปะผมไม่มั่นใจนะครับอันเนี้ย อ่าลุงบิน โดนไปก่อนลุงบิน ที่จริงผมน่าจะอุ้มไปตีคนนั้นนะ แต่ไว้ก่อนไว้ก่อนให้โอกาส เก็บขวานไว้ก่อนฮะ อันนั้นแน่ เฮ้ยเป้าหมายแล้วนี่หว่าขอเก็บ stack หน่อยดิ สักสาม stack เออหนึ่งละ เออสอง มาสาม ยังไงเพื่อน ยังไงสิ นี่ <laughs> โอ้ย ถอยเลยแล้วกัน ปาไปครั้งเหลือสอง stack แล้วก็ทิ้งก็คือขวานก็จะหายไปเลยเราก็จะเดินสี่หก แล้วเราก็จะเร็วมากๆเลยถ้าเราไม่มีขวาน อันนั้นแน่ เอ๊ะ โอเคสาม stack เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้มผมอุ้มเลยผมอุ้มเดินไล่เลยจะเร็วแค่ไหนไปดูกันนะ อุ้ยเร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะ เร็วมาก เฮ้ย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 ตายยากตายยากไปก่อนนะเมื่อกี้เขาแตะเครื่องเลยนะ แทงหลังก็ไม่มีเลยดิเอาเพื่อน น่าสงสารจังเลยอ่ะ หยิบไปก่อนเพื่อน หายเมื่อกี้ มันจะมีใครมาหรือเปล่าครับผมเก็บเดวิดคิงไว้ก่อนนะผมไปหาลุงบินก่อน ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรนะ ไม่หลุด โอเค ผมก็เก็บแตงโมไว้นะสองสแต็ก น่ามีคนมาตรงนี้ด้วยเมื่อกี้อีกาบิน ลงบิน เรียบร้อยไปก่อน <laughs> สูตรไหนวะเนี่ย โอเคผมจะดูคิงละ ยังไงน้อง ยังไงน้องตายยากไปก่อน ยังไงน้อง <laughs> โอเค โอ้โหหลุดบินหลุดแล้วไปนอนต่อไหมน้องบิน พับแน่นอนผมว่า โอ้โหไม่โดนโถ่เอ้ย อืม เอาตีเลยกันนะ เอ้ยกระตุกกระตุก โอเค โอเค <coughs> มันจะมีคนมาช่วยแล้วใช่เปล่า โอ้โหเขาอ้อมไปไหนวะ อ๋อเขาแอบเฮ้ยเขารู้เรื่องว่ะ รู้เรื่องกระเบื้องแล้วอ่าจะสีถูกกันตอนนี้ พับเลยเหรอเอ้ยเฮ้ย ก็เกินไปเพื่อน เก็บบอลลัดดีกว่านะพับไปเลยเพื่อน ตา <laughs> เชิงหนาเชิงหนา โอเคเดินไวเหมือนกันนะชอบไหมเนี่ยบอกเลย ยังไงเพื่อน ตายยากไปก่อนเพื่อน ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน <laughs> โอเค เรียบร้อยไปครับผมเซตนี้ก็เอาจริงๆก็มันมันก็สามารถแบบเล่นฮาๆได้นะครับขำๆนะแต่ว่าถ้าจริงจังก็แนะนำว่าอย่าไปเล่นกันครับ <laughs> ถ้าเจอตี้ตึงๆก็เครื่องไหลเร็วมากครับเพราะว่ามันไม่มี perk ถ่วงเครื่องนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปแนวเอ่อเกรียนๆออกมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมโอเคสวัสดีครับ
Started out. Get me out of now. To where we started out.